พันธสัญญาทางจิตวิญญาณ หรือ Soul Contract เป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างสองดวงวิญญาณ ก่อนการลงมาจุติในร่างมนุษย์ เพื่อการช่วยเหลือสนับสนุน หรือร่วมกันทำภารกิจบางอย่างในโลกนี้ เป็นข้อตกลงที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักอันบริสุทธิ์ เพื่อการเรียนรู้และเติบโตร่วมกัน ซึ่งมักจะมีพลังในการดึงดูดที่เข้มข้น ลึกซึ้ง จนทำให้รู้สึกถึงความคุ้นเคย และผูกพันกันได้ในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งการเกิดขึ้นของพันธสัญญาทางจิตวิญญาณนั้น มักจะทำให้ความสัมพันธ์มีทั้งช่วงเวลาที่มีความราบรื่นและท้าทาย แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เพื่อนำไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณ และการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตเดิมแท้ของแต่ละฝ่าย และนี่ก็คือความหมายและลักษณะของพันธสัญญาทางจิตวิญญาณนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะพูดถึงก็คือ พันธสัญญาทางกรรม หรือที่เรียกว่า Karmic Contract ซึ่งคำคำนี้ก็อาจจะเป็นคำที่ไม่ค่อยมีใครได้กล่าวถึงมากนัก แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมต้องเรียนรู้ ทำความเข้าใจ ทำการปลดปล่อย หรือถอดถอนพันธสัญญากรรมนั้นให้หมดไป เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้มีความเป็นอิสระทางพลังงานต่อกันอย่างแท้จริง เพราะการที่ทวินเฟลมยังมีพันธสัญญาทางกรรมต่อกันนั้น จะทำให้ความสัมพันธ์ในบางช่วงเวลา ต้องมีพลังงานที่เป็นทั้งแรงผลักและแรงต้านกันอย่างรุนแรง ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่มั่นคง เกิดความขัดแย้ง และมีความรู้สึกผูกพันที่เป็นความเจ็บปวดอยู่ซ้ำๆ แต่หากทวินเฟลมได้มีการเรียนรู้บทเรียนนั้นจนเข้าใจ และมีการปลดปล่อยพันธสัญญากรรมนั้นออกไปได้ ความรู้สึกเจ็บปวดต่างๆ ก็จะเริ่มลดน้อยลง ค่ะ จากที่กล่าวมาก็จะเห็นได้ว่า ในความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมนั้น แม้จะถือว่าเป็นรูปแบบของความรักที่มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ถึงระดับจิตวิญญาณ และมีความพิเศษมากกว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นใด แต่ก็มักจะมีพันธกรรมเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ทำให้ความสัมพันธ์บางช่วงเต็มไปด้วยความท้าทายและความเจ็บปวด แต่สุดท้ายมันก็คือสิ่งที่จะช่วยผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายได้เรียนรู้ถึงการปลดปล่อยพันธกรรมให้หมดไป เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้มีการเติบโต และมีความเป็นอิสระทางพลังงานต่อกัน โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง และทั้งหมดที่กล่าวมาก็พอจะสรุปได้ว่า พันธสัญญาทางจิตวิญญาณของทวินเฟลมนั้น มีจุดประสงค์เพื่อการเติบโตและการพัฒนาทางจิตวิญญาณ รวมถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และทำภารกิจร่วมกันในภพชาตินี้ โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ส่วนพันธสัญญากรรม มีจุดประสงค์เพื่อการเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง การปล่อยวาง การชดใช้ การให้อภัยในสิ่งต่างๆ ที่เคยติดค้างต่อกันมา ทั้งจากในอดีตชาติและในภพชาติปัจจุบัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอสรุปไว้สั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆ หรือแนวทางในการปลดปล่อย หรือถอดถอนพันธสัญญากรรม ว่าควรทำอย่างไรบ้างนั้น เราจะได้มาอธิบายให้ฟังกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ